ถ้าโยมสแกนลงในคอมพิวเตอร์ เปรียบเทียบดูว่า พระศาสดาสอนอะไรมากที่สุดในชีวิต ท่านพุทธทาสบอกว่าสอนอนิจจังทุกขังอนัตตา อาตมาก็เลยสแกน3คำนี้เข้าไป แล้วเปรียบเทียบกับคำว่านันทิอีกคำหนึ่งเพราะอาตมาเห็นว่าพระองค์สอนมากเช่นเดียวกัน ปรากฏว่ามากที่สุด พระสูตรออกมาเป็นพันๆพระสูตรเลยก็คือสอนเรื่องทุกข์ ศาสดาสอนเรื่องทุกข์มากที่สุด บรรยายเรื่องทุกข์มาก เราอยู่ในชีวิตเนี่ยไม่ได้มีสุขอย่างเดียวนะมีทุกข์ด้วย ให้รู้ว่าชีวิตมีทุกข์ จะได้รู้จักวิธีออกจากทุกข์และจะได้ ขวนขวายในการหาทางแก้ทุกข์ อย่างที่สอง คำสอนที่มากเป็นอันดับสองคือ อนิจจัง ให้รู้ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกเนี่ยไม่เที่ยง เห็นไหมพระศาสดาเนี่ย ทิ้งคำพูดคำนี้ไว้ก่อนจากโลกนี้ไปก่อนปรินิพพาน นะ ว่าให้เธอรู้ว่าสังขารทั้งหลายเนี่ยมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ให้เธอทั้งหลายถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนะ ทิ้งคำว่าอนิจจังคำว่าไม่ประมาทเอาไว้ นะ คำที่สามที่พระเจ้าสอนเยอะคือละนันทิ เพราะนั้นถ้าโยมไปเจอพระผู้มีพระภาคเจ้าณวันนี้พระศาสดาก็จะสอนให้เธอละนันทิละนันทิ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีการสอนการละนันทิเพราะว่าสงฆ์ห่างเหินจากคำพระศาสดาของตนเอง เราจะไม่ได้ยินคำอีกหลายๆคำอย่างเช่นสมาธิ9ระดับ การละนันทิหรือเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตา ซึ่ง สอนสามคำนี้ต่อจากการเห็นอนัตตา ภูมิปัญญาเราตอนนี้สุดแค่อนัตตาจริงๆแล้วพระศาสดาสอนว่าเธอจะต้องหลังจากเห็นอนัตตาแล้วเธอต้องมีปัญญาอีก3ระดับคือ เนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเรา เนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ พระองค์อุปมาอย่างไร สามตัวนี้ไม่เหมือนอนัตตานะเฉียดกันนิดเดียวนะมันเป็นอย่างนี้ พระศาสดาบอกว่าเธอเห็นเลกวัตคนทำการวัด ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็น เธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหม ไม่รู้สึกเป็นเพราะอะไร นะ เป็นเพราะอะไรจึงไม่รู้สึกอย่างนั้น สาวกก็ตอบว่าก็นั่นมันกิ่งไม้นั่นมันไม่ใช่เรา พระเจ้าบอกถูกต้อง ทำยังไงเธอจะเห็นขันธ์ห้าว่าไม่ใช่เราล่ะ นะ นั้นตัวขันธ์ห้าเนี่ยถ้าเราเห็นมันตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไปเนี่ย มันจะเกิดปัญญาตรงนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราคือเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตา เพราะนั้นโยมพิจารณาถึงอนัตตามันยังไม่จบนะมันต้องปฏิเสธด้วยว่ามันกับเราไม่ใช่ตัวเดียวกัน ขณะที่โยมเห็นสุขในใจดับไป โยมไม่ได้ดับไปตามสุขนี่ โยมรู้ว่าสุขมันกำลังหายไป นะแถมเสียดายมันอีกต่างหากใช่ไหม ทุกข์เกิดมาแล้วหายไป โยมไม่ได้ดับไปตามทุกข์นะ นั่นคือโยมกำลังแยกผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตออกจากกันได้เข้าใจไหม